สลับให้ถูกที่วางให้ถูกใจเริ่ม มั่นใจครับ
ถูกต้องค่ะ
Yes
มั่นใจครับ
ไม่ถูกค่ะ
มั่นใจครับ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณครับผม
ยังไม่ถูกค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ ยังครับ ยังไม่ถูกครับคน ถูกต้องครับ
ผมว่าน่าใช่
อีกนิดนึงไหม
พอแล้ว
มั่นใจไหม
โอเคมั่นใจครับ
ถูกต้องครับ
ฝากเชียร์โรงเรียนอัสสัมธนบุรีด้วยนะครับ
ปีนี้ไม่ได้มาเล่นๆพวกเราจริงแน่ครับ
ไว้เจอกันครับสนามศุภ
อัสสัมชัญธนบุรี